เป็นยัง เป็นยังเป็นยัง Nope. เป็นยัง
ได้ข่าวว่าแม่ทัพดอกเหมยสิมาตองสองบันแพงวันที่สาม เอาต้วนกูยันมึง จะอายผล แม่ทัพมาเด้ดอกเหมยมาเด้ เอา ใส่ให้มันดีๆให้เป็นเกิดประโยชน์ อย่าไปใส่เฮ็ดโลโลเลๆเด้ อืมเฮ็ดทั่วที่เพื่อเรียนมาเลยเด้เครื่องแบบพระราชทานเด้ อืมเอาไว้ภูมิใจประทับใจ ตอนคัดเลือกทหารเด้สมัครบ่หรือจับ
เอออยู่ในประเภทสาม
โอ้ประเภทสามโอ้มันสิดื้อเนาะกูก็ลืม ประเภทสามมากันนี้เนาะ
เขาให้ไปนั่งอยู่ข้างล่าง
นั่งอยู่กับพระคุณ มึงจะเปลี่ยนอยู่บ่ทหาร
โอ้ยยื้อน้อยเดียวกับฮอดแล้วโอ้ย
โอ้ แต่ก่อนมันสูงนะครับบักตวงสูงร้อยแปดสิบแต่ก่อน ครับแพ้ยาจิตเวชหดลงมาพี่น้องเหลือซ้ำนี่แหละ เอ้า ใช่ ไปดิ ยกกระลิ้นจุกปากเลยยากุมพี่น้องโพโพส อ๋อ เป็นวาสนาให้ไผบ่ได้นะครับขับร้องโดยน้องออโต้ปล่อยแล้วนะครับในแอปแดงเข้าไปฟังเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะพี่น้องเด้อ เอาจากท่อนมึงดู
บ่ยื้อบ่ฝืนแล้วนางอ้ายมาส่งทางได้ส่ำนี้ ขอให้เจ้าโชคดี กับคนที่เจ้ามั่นใจ
ไปฟังเพลงเต็มดีกว่าพี่น้อง ม่วนบ่ม่วนคอมเมนต์บอกหน่อยเด้อเป็นกำลังแรงใจให้เด้อพี่น้องเด้อสบายดี